ออกมาขีดเขียนระบายสีปั้นฝันกัน ประดับให้โลกสวยรู้ ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน
สอนศิลป์ สวัสดีสมาชิกชาวสอนศิลป์ทั่วประเทศครับผมวันนี้สอนศิลป์ Let's go พี่พลจะพาไปคุยกับพี่คนหนึ่งที่งานของเขาเนี่ย น่าสนุกมากๆจะเป็นงานอะไรแล้วจะน่าสนใจแค่ไหนมีศิลปะสอดแทรกยังไงถ้าพร้อมแล้วสอนศิลป์ Let's go
สอนศิลป์ Let's go สวัสดีครับ วันนี้พี่พลอยู่ที่นี่เลยครับ เวลาดี Workshop and Studio ครับ น้องๆมีสัตว์ที่ชอบกันบ้างหรือเปล่า พี่พลมีอยู่ 2 ตัวเลยครับ เป็นแมวทั้งคู่เลย ชื่อว่าตี้กับอ้วน ถ้าน้องๆไม่มีสัตว์เลี้ยงแต่มีสัตว์ที่ชอบเนี่ย ก็สามารถนำมาเป็นแรงบันดาลใจในการทำชิ้นงานศิลปะต่างๆ ได้นะครับ รู้ไหมว่ายังเป็นอาชีพได้อีกด้วย นี่ วันนี้พี่พลจะพาไปดูกันครับ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go ไปเลยครับ พี่เจี๊ยบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องพล
ตรงหน้าพลนี่มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานเฟลต์ค่ะ มันจะเป็นงานที่เอาใยขนแกะค่ะมาปักเป็นรูปแบบตามที่เราต้องการ ว่าง่ายๆมันคืองานปั้นนะคะ แต่ว่าเป็นการใช้ใยขนแกะแทนดินที่เราจะปั้น
ทำไมพี่เจี๊ยบถึงชอบงานประเภทนี้เหรอครับ
งานขนแกะนะคะ มันจะเหมาะสำหรับงานที่ใช้ทำหมาแมวนะคะ เพราะว่าด้วย texture ของใยมันก็จะทำให้งานที่ได้ดูเหมือนจริงมากขึ้นค่ะ
ครับ
ตัวพี่เจี๊ยบเองอะค่ะเลี้ยงหมามาแล้วก็เลยอยากจะหางานอะไรที่ทำเกี่ยวกับเขา
อ๋อเริ่มเรียนงานขนแกะจากไหนเหรอครับ
ค่ะ เรานั่งเล่น YouTube อะค่ะ มันก็ขึ้นมาใน
อืม
YouTube เราก็เลยสนใจเราก็เริ่มศึกษาตัวงานตรงนี้ แต่ว่าเราก็มีแบบไปเรียนเพิ่มเติมกับคนที่เขาทำด้านนี้อยู่แล้วเหมือนกัน จากนั้นเราก็กลับมาพัฒนาเป็น character ของเราเองค่ะ
ครับแล้วงานตุ๊กตาใยขนแกะเนี่ยพี่เจี๊ยบเริ่มทำมานานหรือยังครับ
ค่ะ ถ้าเป็นงานตัวเนี้ยจริงๆแล้วเริ่มประมาณ3ปี แต่ว่าพี่เจี๊ยบเองอะค่ะไม่ได้ทำงานตรงนี้เป็นหลักนะคะพอดีทำงานประจำอยู่ด้วยเป็นทางด้านงานเกี่ยวกับพวกวิทยาศาสตร์ค่ะ
มันตรงข้ามกันเลยนะครับพี่
ใช่แต่ว่าคืออยากจะบอกน้องๆอะค่ะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของเราถ้าเรามีความชอบเราสามารถที่จะพัฒนาได้
อย่างเงี้ยครับต้องมีพื้นฐานทางศิลปะมากน้อยแค่ไหน
ตัวพี่เจี๊ยบเองไม่ได้มีพื้นฐานทางศิลปะเลย แต่ว่าอาศัยว่าเราชอบทำงานฝีมือ จากนั้นเราก็เริ่มศึกษาหาความรู้แล้วก็ทำบ่อยๆ
ครับ
ฝึกบ่อยๆ มันก็จะสำเร็จออกมาอย่างที่เห็นเองค่ะ
ครับผมพี่เจี๊ยบครับคนอยากเห็นฝีมือการปักเฟลของพี่เจี๊ยบแล้วครับ
ได้เลยค่ะ
บอกใบ้คนนิดนึงได้ไหมครับว่าวันนี้จะทำเป็นรูปอะไร
ทำสัตว์เลี้ยงของพี่เจี๊ยบเองก่อนนะคะ เป็นน้องมีตังพันธุ์ปอมเปอเรเนียนค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูฝีมือของพี่เจี๊ยบกันเลยครับ Let's go ขั้นตอนแรกนี่เราต้องเริ่มยังไงล่ะครับพี่เจี๊ยบ
ก็เราจะเอาใยขนแกะนะคะ สีพื้นก่อนเพื่อทำเป็นโครงข้างในอะค่ะ มาแผ่ประมาณนี้ แล้วเราก็ค่อยๆพับให้เป็นวงกลมตามขนาดที่เราต้องการนะคะ
ครับผม
อย่างอันนี้น้องๆอาจจะตัดแพทเทิร์นไว้คร่าวๆ แล้วก็เอามาทาบดูนะคะ ว่ามันได้ขนาดตามที่เราอยากได้ไหม ก้อนที่เราได้นะคะ ก้อน
ครับผม
มาปักลงบนผ้าสักหลาดโดยใช้เข็มที่เราเรียกว่าเป็นเข็ม needle felt ค่ะ จนแข็งเป็นก้อนอย่างที่พี่เจี๊ยบทำไว้ให้ดู
ครับ
นะคะ เป็นฐานของตัวหน้า สัตว์เลี้ยงที่เราอยากทำ เราก็จะใช้ความรู้ทางศิลปะนิดนึงในการแบ่งโครงหน้าสัตว์ให้เราสามารถกะสเกล โครงหน้าได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมครับผม
ให้เราเริ่มที่จมูกก่อนนะคะ ค่อยๆจิ้มลงไปจนมันแข็งเป็นก้อน น้องพลอยากลองดูไหมคะ
อยากครับ
โอเค น้องพลลองได้เลยค่ะ
<laughs> คนนึกว่าจะนิ่มกว่านี้นะครับพี่ มันมีความแข็งพอสมควรนะครับ
ใช่คือถ้าเราทำไปเรื่อยๆ มันก็จะยิ่งแน่นขึ้นเป็นก้อน พอเราได้รูปร่างคร่าวๆนะคะ ก็ให้เราเอาตาตุ๊กตาค่ะมาติดลงไปได้เลย จากนั้นเราก็จะเริ่มตั้งแต่ส่วนข้างบนก็คือเป็นในส่วนของหน้าผากนะคะ
ครับผม อืม
จากนั้นเราก็เริ่มส่วนอื่นๆต่อไป
เราต้องมีรูปต้นแบบไว้ไหมครับ
ควรจะมีรูปต้นแบบไว้
แต่ด้วยความที่เป็นสัตว์เลี้ยงของพี่เจี๊ยบเห็นหน้าทุก่
ใช
วัน
เราเห็นหน้าทุกวันเราก็จะง่ายหน่อย
จำได้แล้ว
ฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆคนไหนสนใจ ก็เริ่มทำจากสัตว์เลี้ยงของตัวเองก่อนก็ได้ค่ะ
พี่เจี๊ยบครับอย่างนี้งานแบบสามมิติเต็มตัวแบบนี้ครับต่างจากการทำครึ่งตัวแบบนี้ไหมอะ
ค่ะ ต่างกันนิดหน่อยค่ะ อย่างครึ่งตัวเราอาจจะต้องมาปักลงบนผ้าสักหลาด แต่ว่าถ้าเป็นอย่างสามมิติอะค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอามาปักบนนี้ ก็คือสามารถที่จะขึ้นรูปได้เลย เราก็จะเริ่มใช้ ในส่วนของปากกา ซึ่งจะเป็นปากกาที่ลบได้ด้วยความร้อน เราก็วาดเป็นลายเส้นก่อน คือจะเป็นแนวในการที่จะปักขนลงไปนะคะ ต่อไปเราจะมาใส่ในส่วนของด้านข้างนะคะ
อืม
นี่นะคะ อันนี้เราจะได้ขนครบตามหน้ารอบแล้ว จากนั้นก็คือเอาหวีเอาใยที่ ติดกันเป็นก้อนๆออกไป ทีนี้จมูกเราจะใช้เป็นจมูกสำเร็จรูปก็ได้ แต่ว่าในที่นี้ค่ะ พี่จะให้ใช้ในส่วนของใยสีดำนะคะ
สีดำ
เสร็จแล้วนะคะ
โอ้ ย
เราก็ เอากรรไกรนะคะ ตัดในส่วนของ ใยสักหลาดด้านหลังออกก่อน ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของปาก
ครับผม
นะคะ เราก็ทำเหมือนกับในส่วนของจมูกเลย
พี่เจี๊ยบครับเดี๋ยวผมจะฝึกทำให้เก่งแล้วก็จะมาทำตุ๊กตาสัตว์น่ารักน่ารักขายบ้างครับ
น้องพลสามารถไปทำเป็นรายได้เสริมได้เลยนะคะ
คนอยากให้พี่เจี๊ยบให้กำลังใจน้องๆที่ชอบทำตุ๊กตาแบบนี้บ้างครับ
ถ้าน้องๆอยากเริ่มทำนะคะ เราอาจจะเริ่มทำจากงานที่ง่ายๆก่อนนะคะ แล้วเราค่อยพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ ทุกอย่างไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเรามีความตั้งใจค่ะ
และครั้งหน้าพี่พลจะพาไปเจอพี่ๆที่ทำอาชีพที่น่าสนใจอะไรและจะเกี่ยวกับศิลปะแค่ไหนติดตามกันให้ได้นะครับพบกันใหม่ในสอนศิลป์ Let's go!
สอนศิลป์ Inbox สอนศิลป์ Inbox นะครับผมน้องพอใจครับ6 ขวบค่ะ ชื่อผลงานคือ มหาสมุทรปิดเทอมไม่ได้ไปเที่ยวทะเล หนูเลยทำมหาสมุทรใส่จินตนาการเอาค่ะ เหมือนคล้ายๆกับการ์ด pop-up ขึ้นมานะครับ เป็นแผ่นพับนะฮะเรือโจรสลัดหรือเปล่า หรือว่าเป็นเกาะมหาสมบัติสนุกมากแค่ชิ้นงานชิ้นเดียวสามารถบอกเล่ามหาสมุทรของน้องพอใจได้สนุกเลยนะครับผมเก่งมากนี่ส่งผลงานของน้องๆเข้ามาได้ที่ www.facebook.com/สอนศิลป์คลับ อีเมล address สอนศิลป์ @thaipbs.or.th หมดเวลาลงแล้วนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการสอนศิลป์วันนี้พี่โจลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ถ้าฝันมีอยู่ก็เปลี่ยนให้เป็นจริงด้วยกัน